กับทางเซ็นทรัล Grand Sale
นะคะใช่ The Greatest สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ก็คือแบบถ้าหนูต้องเสียตังค์หนูต้องได้ของเซลล์
อ่า
ใช่ค่ะ ก็มีแบบ เยอะมากจริงๆ แล้วก็เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์เลย
อืม
แล้วก็ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอบอกว่าแบบลดฉ่ำมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือทุกคนสามารถไปลุ้นแบบว่าไปทริปมาเก๊าได้สองคืนด้วยแล้วก็ถ้าสำหรับสมาชิก
อืม
The One ก็มีโปรโมชั่นอีกเยอะมากเลยค่ะ
มีเรื่องของ music marketing ด้วย
ใช่ค่ะหนูร้องเพลงสำหรับ
อ่า
ad นี้ค่ะ ก็ดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเพลงมันน่ารักมาก
อืม อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีท่าเต้นด้วยทุกคนก็สามารถไปเต้นตามได้ ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่าง
อ่า
<laughs> มีเวลาว่างสามารถมาเต้นตามได้ค่ะ
เพลงนี้เป็นไงสำหรับแอลลี่แอลลี่
ก็จริงๆแล้วมาจากเพลงเพลงฟ้ารักพ่อใช่ไหมคะก็มาเป็นในเวอร์ชันนี้
อ่าฮะ
ซึ่งหนูรู้สึกว่าแบบมันเจ๋งมาก เพราะว่าเราแบบปรับเปลี่ยนเหมือนพี่ๆเขาปรับเปลี่ยนเนื้อให้มันเข้ากับช่วงเซลล์พอดีอะค่ะซึ่งมัน
จะดีอ่า
fit in มากๆ แล้วก็ตกใจมากตอนได้ยินก็แบบเออมันแบบเป็นเวอร์ชันใหม่ของเพลงที่
มา อืมเข้าปากเราไหมคะพอมันเป็นเวอร์ชันใหม่
ดีมากๆค่ะ เข้าเข้าปากนะคะท่อนแรปก็แบบมีความยากนิดหน่อยเพราะว่าปกติไม่ได้แรปแต่ว่าเพลงนี้ก็ได้ทำหลายอย่างเลยค่ะได้เต้นได้ร้องได้แรปแล้วก็ได้เดินทั่วเซ็นทรัลเวิลด์เลยค่ะ
อืม แล้วก็จะได้ฟังเมื่อไหร่นี่สำหรับเพลงนี้
ได้ฟังแล้วปะใช่เหมือนเหมือนปล่อยแล้วค่ะเหมือนปล่อยแล้วเหมือนปล่อยแล้วก็สามารถไปดูกันได้ใน
ปล่อยแล้วปล่อยมายัง ปล่อยแล้ว อ่า
TikTok ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวอันนี้ก็จะมีโพสต์ด้วยค่ะ
เดินทั่วเซ็นทรัลเวิลด์เลยเมื่อกี้บอก
ใช่วัน
ปกติเราขาช็อปด้วยหรือเปล่าคะ
วันวันถ่ายคือหนูเดินทั่วเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไปถ่ายทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปกติหนูก็เป็นสายช็อปอยู่แล้ว
เออ อ่าฮะ
แล้วก็มาจริง ๆ ไปแบบเซ็นทรัลเกือบทุกสาขาเลยค่ะแบบชอบไปอยู่แล้วก็จะชอบแล้วก็แบบชอบไปนัดเพื่อนหรือว่ามาเดินเที่ยวกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็สามารถมาเจอลี่ที่เซ็นทรัลได้บ่อยๆค่ะ
ก็ถือช่วงโอกาสดีเลยเพราะว่าเป็นช่วงเซลล์พอดี
ใช่ค่ะเป็นช่วงเซลล์หนูตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบปกติอะหนูไม่ค่อยได้ซื้อของขนาดนั้น แต่ว่าพอเซลล์เราก็แบบห้ามใจไม่ไหวค่ะ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เห็นเลขไม่ได้เลยเห็นเลขแล้วแบบโอ้น่าสนใจ
เออ เออ
ต้องมีแล้วล่ะ
ใช่
เออ
<laughs> ดูดี
อ่ะโอเคโอเครีบฝากนิดนึงค่ะลูก
ได้เลยค่ะ ก็ฝาก The Greatest Grand Sale สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ก็ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็มีเอ่อโปรโมชั่นสำหรับสมาชิก The วันด้วย แล้วก็เหมือนที่ลี่บอกไปมีสามารถลุ้นรับไปทริปที่มาเก๊าได้ สองคืนเลยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะกับ The Greatest Grand Sale สองพันยี่สิบสี่ หนูรัก Grand Sale ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเป็นหนึ่งนะเคลียร์ผมก่อนลูกเคลียร์ผมโอเคนิดนึงเนาะ
ว้าย Baby hair ค่ะ
อ่ะล่าสุดไปฝรั่งเศสใช่ไหมไปร้อง
อ่ะ ฝรั่งเศสมา
อ๋อใช่ค่ะไปร้องเพลงค่ะ
เพลงไทย เป็นไงบ้าง
สนุกมากๆเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่หนูได้ไปร้องเพลงที่ฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งแบบว่าเหมือนตอนไปก็หนูก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าแบบจะมีใครอยากรอดูเราไหมเพราะว่าหนูก็แบบไม่รู้ว่าที่นั่นจะมีแบบแฟนเพลง
แฟนเพลงเราไหม
หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วแบบมีพี่ๆคนไทยแล้วก็น้องๆเยอะมากที่ฝรั่งเศสแล้วเขาก็แบบไปรอดูกันหนูก็ดีใจมากแล้วก็ได้เจอคนฝรั่งเศสที่เขาแบบชอบเพลงเราด้วยก็ ภูมิใจค่ะ
อ่าจริงๆมันเป็นงานอะไรนะเอลลี่ที่ไป
เป็นงานสถานทูตแบบว่าเป็นของเอ่อฝรั่งเศสกับไทยอะค่ะเขาร่วมทำด้วยกันก็เหมือนแบบเอ่อไปเผยเผย
เผยแพร่วัฒนธรรม
เผยแพร่
เผยแพร่
แพร่เผย
วัฒนธรรม
T-Pop เนาะ
แพร่วัฒน
แพร่
ของเรา
ใช่
เออ
ใช่ค่ะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยกับแบบอาหารไทยอะไรอย่างงี้ก็ในงานก็คือมีอาหารเยอะมากเลยค่ะ
เอออ่า อืม เราก็เอาความเป็น T-Pop ไปโชว์เลย
ใช่ค่ะซึ่งแบบอาจจะเหงาๆหน่อยเพราะว่ารอบนี้ไม่มีแดนเซอร์ค่ะพี่ๆแดนเซอร์ไม่อยู่ด้วยก็เต้นคนเดียวแต่ว่าไม่เหงามากค่ะก็
คนเดียวเลยเหรอ
เป็นไงบ้างกับการทำหน้าที่นี้แอลลี่แบบว่าเราเป็นตัวแทนคนไทยที่จะไปช่วยเผยแพร่ความเป็นไทยเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่
จริงๆดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็หนูรู้สึกแบบ happy ที่ได้เป็นส่วนเล็กๆของ T-Pop ที่ได้พาแบบว่าเพลงไทยออกไปสู่ประเทศอื่นๆค่ะหนูรู้สึกว่าแบบ T-Pop มี potential เยอะมากๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้แรง
อืม
support จากทุกคนก็อยากจะให้ช่วยกันผลักดัน T-Pop แล้วก็เพลงไทยแล้วก็เอ่อหลายๆ culture ของไทยไปถึงต่างประเทศด้วยค่ะ
อืม เห็นแฟน feedback แฟนๆที่นั่นไหมครับว่าเอ้ยเขาอะไรยังไงจะ enjoy กับเราไหม
ก็จริงๆใช่เพราะว่าตอนที่หนู perform อะค่ะหนูเป็นคนชอบไปเล่นกับคนดูเพราะว่าพอเป็นนักร้องเดี่ยวมันจะเขินๆหน่อยค่ะ
เกิดนะ
เราต้อง
หนูก็จะชอบโดดลงไปเล่นกับเขาซึ่งแบบเอ่อคนดูน่ารักมากๆค่ะแล้วหนูก็แบบไปเดินจับมือแล้วก็เห็นหลายๆคนเขาเต้นเพลงหนูได้ร้องได้ก็ดีใจมากๆค่ะ
อืม ต่อจากนี้จะเห็นแอลลี่ไปต่างประเทศบ่อยขึ้นไหมฮะ
ก็ ใช่ค่ะ <laughs> หลังจากนี้น่าจะมีอยู่บ้างค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะอาจจะไปแบบว่าสำหรับงานอื่นๆหรือว่ามีมีโชว์ด้วยก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกที
อืม
ถามถึง T-Pop ของไทยหน่อยแอลลี่มองว่าเสน่ห์ของมันคืออะไร
อืมหนูว่าเสน่ห์ของมันคือความหลากหลายค่ะหนูรู้สึกว่าแบบในวงทุกวงอะค่ะ รู้สึกว่า member หรือว่าศิลปินโซโล่ต่างๆทุกคนมีความเป็นตัวเองชัดเจนมากแล้วก็ทุกคนมีแนวของตัวเองชัดเจนมากๆซึ่งหนูเองก็แบบพยายามหาจุดนั้นของตัวเองเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนฟังเพลงแล้วเอ้ยนี่คือแอลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นี่คือแอลลี่
ซึ่งหนูแบบดีใจมากๆที่ได้เห็นความหลากหลายขนาดนี้แล้วก็ทุกคนเหมือนเป็นแบบ trendsetter ของตัวเองอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นแบบ community ที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นเหมือนทุกคนคอย support กันตลอดซึ่งหนูรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆ
คือสังคม T-Pop บ้านเรามันศิลปินเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเป็นไงบ้างแอลลี่เราเป็นคนแรกๆของวงการ
เหมือนเพื่อนกัน <laughs> ก็ ค่ะคือจริงๆหนูแบบรู้จักหลายๆคนใน T-Pop มากๆแล้วก็เป็นเพื่อนกับหลายๆคนแล้วก็เอ่อเวลาแบบปล่อยเพลงอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบมีการแบบเอ้ยมาเต้นเพลงนี้ให้
อ่าช่วยกัน
เออช่วยช่วย support กัน
หน่อยสิหรือแบบเอ้ย you นี่ I ออกเพลงใหม่แล้วนะอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบทุกคนก็อาจจะได้เห็นสีสันของการแบบ collab กันมากขึ้นใช่ค่ะ
แล้วอย่างเราล่ะเตรียม
หนูก็อยาก collab กับคนอื่นถ้าใครสนใจอยากจะร้องเพลงกับหนูก็บอกได้นะคะ
<laughs> มีใครไหม เราอยากไป collab กับใครไหมคะ
เออ
จริงๆหนู
มีไหม
เพราะก่อนหน้านี้ก็
ก็อยากร้อง
มีบ้างไหม
ระดับโลกไปแล้วหนึ่ง
เออ
ค่ะหนูอยากจริงๆหนูแบบอยากเต้นหลายๆคน
เราอยากไป
เพลงแบบเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากลองแบบว่า collab กับ
ใครดี
ใครได้หมดเลยค่ะติดต่อหนูมาได้เลยค่ะ
เออ
แต่เรามีฝันไหมว่าเอออยากกับศิลปินคนนี้จังเลย
อ่าพี่มิลลีแล้วกันค่ะชอบมากๆรู้สึกว่าใช่ว่าเราเดบิวต์มาใกล้ๆกันแล้วก็แบบ
อ่าชอบเหรอ
ใช่ค่ะหนูว่าชอบพี่เขามากอยู่แล้ว แล้วก็ได้เจอบ่อยหลังเนี้ยค่ะเพราะว่าพี่เขาร้องเพลงเอ่อเขาร้องเพลงสาธุประกอบซีรีส์ด้วย แล้วก็ได้เจอกันตามอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลองหนูก็
เรียกว่าต้องมีสักหนึ่ง
สักหนึ่ง
ก็อยากแบบว่าฉีกกับกฎเดิมๆที่เราเคยเป็น
เออ
ใช่ค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าเหมือนด้วยความที่แอลลี่เอ่อร้องเพลงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นเพลงแบบฟังสบายเต้น
อยู่นะหรือว่าไง
มันก็จะค่อนข้างแบบ limited นิดนึง หนูยังไม่ได้ลองหลายแนวมากๆที่แบบยังอยากจะลองอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าการที่ได้ collab หรือว่าร่วม perform กับศิลปินคนอื่น มันทำให้แอลลี่ได้ลองอะไรใหม่ๆอะค่ะ
อืมแต่เรื่องเต้นเราน่าจะไหวนะเพราะว่าเพลงแรกๆเนาะเราก็มีเต้นเยอะการใช่
เต้น เหนื่อย
เออ
เหนื่อยมากแต่ว่าชอบ
หนักกว่าเดิมหรือว่าไงเต้น
ได้ค่ะ จริงๆก็หนูเป็นคนชอบเต้นอยู่แล้ว แล้วก็แบบเอออยากลองเต้นแนวแบบฮิปฮอปบ้างอยากโชว์ feel บ้าง
อ่าฮะแปลว่าอยากโชว์ศักยภาพของเราให้แฟนๆได้เห็น
ใช่เพราะยังเหลือเหลืออีกค่ะ ยังไม่หมด
งั้น งั้นเพลงหน้าก็ทั้งร้องทั้งแรปทั้งเต้น
ยอมเต้นเต้นเอาให้ครบ
ทั้งเต้นเออ
เอาเลยไหม
เลย
ว้ายตายแล้ว
เออ
ทุกคนอย่าคาดหวังนะคะ
เออที่จริงแผนแผนสำหรับเพลงหน้าของเราเป็นยังไงครับแอลลี่ที่จะปล่อยซิงเกิลต่อไป
หนู คือจริงๆแล้วแบบหนึ่ง goal ของหนูคือหนูอยากเขียนเพลงเองอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าเหมือนตอนนั้นหนูเขียนเพลง Heartbeat ไปแล้วก็ปล่อย แล้วอันนั้นน่ะมันเป็นเพลงที่แบบสดใสมาก โชว์ความเป็นแอลลี่ในวัยตอนนั้นได้ดีมากๆ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเอออยากลองเขียนเพลงเองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแบบปกติเวลาเพลงของหนูก็จะแบบอ่ามีพี่โปรดิวเซอร์หรือว่ามีพี่ที่เขียนให้อะไรเงี้ย แต่ว่าการที่ได้เขียนเพลงเองมันก็จะรู้สึกแบบเหมือนได้ถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเองจริงๆ
แต่เริ่มบ้างยังอ่ะ
ช่วงเรื่องเป็นยังไง
ในใน
มันเขียนเองเล่นๆแบบไม่รู้จะทำอะไรก็
เออ
เออ
แต่ยังวางคอนเซ็ปต์ไว้ยังคะว่าจะ
ค่ะ
เออ
เป็นแนวแบบสดใสหรือว่าแนวที่แบบดูเปรี้ยวซ่าขึ้นลูก
เริ่มไหน
เหมือนจะวางค่ะ เหมือนจะวาง แอบวางไว้
เออ
ค่ะแอบวางไว้บ้างก็อาจจะแบบเปรี้ยวซ่าขึ้น
อ่า
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไปเสนอค่ายก่อนครับเราเราที่เราเอา
ได้ค่ะใช่ ต้องเสนอก่อน
ก็ก็จะเห็นความเป็นตัวตนของแอลลี่อีกมุมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เออ
แต่มันกดดันไหมกับยุคนี้เนาะศิลปินเยอะมากอะไรเงี้ยการทำงานเพลงมันก็ยากขึ้นไปอีกเหมือนกันทุกวัน
หนูรู้สึกว่าไม่ไม่ได้กดดันขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าด้วยความที่แบบหนูเชื่อในเวลาของชีวิตแต่ละคนมากกว่าว่าเอ้ยทุกคนมี moment ของตัวเองแล้วก็ของหนูอย่างเงี้ยค่ะแบบเพลงหนูอาจจะไม่ได้แบบว่าดัง อะไรอย่างนั้นแต่ว่าหนูรู้สึกว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็คงจะเป็นเวลาที่แบบเออเพลงหนูเป็นที่รู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูรู้สึกว่าก็ไม่ได้กดดันขนาดนั้นหนูแค่อยากหนูแค่กดดันตัวเองเรื่องคุณภาพมากกว่า ว่าอยากให้ทุกครั้งที่ออกเพลงให้มันออกมาดีให้ทุกคนประทับใจว่าเออ นี่คือมาตรฐานของเพลงแอลลี่ว่า เอ็ม วี ดีเพลงดี แล้วก็แบบ visual ดี แล้วก็แบบที่น่าติดตามกัน
เราก็อยากให้สนับสนุนศิลปินไทยเนาะเพราะทุกอย่างลง่ทุนเยอะเหมือนกัน
ใช ใช่พูดลงทุนเยอะ
เอ็ม วี เราก็ลงทุนเยอะ
เออ
ลงทุนเยอะ
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็อยากให้ช่วยช่วยๆกันแบบว่าสนับสนุน T-pop as a whole เลยค่ะ
อืมอืมอีกหนึ่งอย่างก็เห็นความน่ารักของที่ว่าเราได้เจอกับแฟนคลับ
อ่า
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราจบงานอะไรก็ตาม
พี่พี่นี่
มายืนรอ
ใช่นี่พี่พี่เขาก็มาเหมือนกันค่ะ
ใช่ แล้วเราก็ต้อง
เขาจะตอบแหละ
เออ เราต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งไหม
อยากทำค่ะ เพราะว่า
อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากเลย
ว่า
อยากทำ
ใช่
พอ
ไหม
ค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเวลาแบบพี่ๆแฟนคลับหรือน้องๆเขามาหาอย่างเงี้ยค่ะ
บอกได้
การมาหาครั้งหนึ่งคือมันก็ทุ่มเทแล้วก็ใช้เวลาของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเออเราอยากให้เขาได้ประทับใจกลับบ้านไปอย่าง happy ว่าเอ้ยวันนี้เราได้เจอแบบคนที่เราชอบนะ คนที่เราชื่นชมอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบเองก็ เหมือนกันใช่ การได้เจอกันได้คุย แล้วก็เหมือนบางทีแบบช่วงที่ไม่ได้มีงานที่ onsite แบบเนี้ยค่ะ มันก็แบบเจอกันได้แค่ผ่านจอ ซึ่งบางทีหนูเป็นคนเล่นโซเชียลไม่เก่ง มันก็จะ หายกันไป หนูก็เลยชอบได้เจอกันได้แบบพูดคุย แล้วก็เหมือนปกติก็ ชีวิตของเขาแหละค่ะ อยากรู้
จริงๆมีแอบกังวลไหมเพราะว่าแบบในทุกในทุกครั้งที่เรา
อยากรู้ เออบางคนเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรเงี้ย
เราเจอเขาอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเกิดเรามาเจอเขาไม่ได้จริงๆนู่นนี่นั่นกลัวเขานอยไหมลูกเออ
ก็จริงๆก็กังวลเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหนูเชื่อว่าพี่พี่ๆน่าจะ แต่ว่าทุกครั้งหนูพยายามแบบ ถ้าถ้า เจอได้แบบแป๊บเดียวหนูก็จะแบบพยายามอย่างน้อยก็ต้องแบบ
พยายามเจอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เรื่องความ
เพราะว่าเขามาแล้ว
เออแต่แต่คนดูแลเขาเป็นห่วงเราเรื่องความปลอดภัยบ้างไหมแอลลี่ก็แบบการที่จะ
ความ
จริงๆหนูไม่ค่อย
แบบเจอ
<laughs> หนูรู้สึกว่าทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็ทุกคนเป็นกันเองมากๆเลยค่ะแบบเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง
เออ เออ
คือเราจะจำหน้าเขาได้ใช่ไหม
มากกว่า ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็คุยกันแบบ ปกติแบบธรรมชาติเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบพอเราใช้คำว่าแฟนคลับมันก็แบบ มันอธิบายความสนิทของเราไม่ได้อะค่ะ เหมือนเราสนิทใจที่จะแบบเจอกันมากๆไปแล้ว ก็เลยแบบทุกครั้งที่มีงานแบบนี้ก็อยากจะเจอให้ได้นานที่สุดค่ะ แล้วก็งานไหนที่แบบเฮ้ยถ้ามันที่ไม่ได้จริงๆหรือเจอไม่ได้จริงๆก็หนูก็จะพยายามทำให้มันเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าไม่ได้บางครั้งก็ขอโทษด้วย
จริงๆแฟนคลับก็ชอบส่งเขาเรียกนะเหมือนเตาะเราใช่ไหม เห็นคลิปเออเออ
เขิน หนูเขินทุกครั้งเลยค่ะตอนแบบไหนหนูก็เขินหนูทำตัวไม่ถูก หนูก็จะแบบว่าเอ้ยอะไรนะ
แต่เราทันแล้วนะเราทันแล้วใช่ไหม
เออเดี๋ยวนี้เราเริ่มทัน
ทันแล้ว
แล้วนะ
ละ
เออเออเออ
เออ
มุกมันเริ่มได้เริ่ม get ใช่ค่ะ
เออเออ
ใครบ้างนะคะ อยากมาเจอนี่มาได้
มาเตาะนะ
มามาได้ครับพร้อมนะ
มาต่อได้หนูพร้อมหนูทันแล้ว
อ่า
เออโอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ให้น้องขึ้นไป
คลิปไง
step หนึ่งไหม
เออได้ได้ลูก